นี่ครับหมวกก็ขายดีฮะ หมวกก็ขายดีนะครับ ทุกคนก็ซื้อหมวกนะครับซื้อเสื้อนะครับสนับสนุนน้อง เสื้อขายดีนะครับ
ทักไลน์ได้นะครับไลน์เสื้อผ้าของน้องต้นข้าวนะครับ
โต๊ะเล็กๆนะครับมีเสื้อมีหมวกนะครับก็ ทุกงานก็สามารถสนับสนุนน้องได้นะครับ ก็จะมีคุณย่านะครับมาขายเนาะเป็นของที่ระลึกนะฮะ
ลายนั้นให้น้อง
นะ ก็เสื้อหมวกนะครับเออหมวกก็อย่างที่เห็นนี่แหละ เออ
ของแท้
นะฮะ
ซักไม่ออก ซักไม่ออก
เอาตอนนี้ พลัง FC ก็ กำลังทยอยมานะครับซึ่งเวที เวทีก็ นะครับโดมก็ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะโดมก็นี่ครับประมาณนี้ครับบรรยากาศ นี่ครับก็ ไม่แผ่วครับนนทบุรีถือว่า นะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้ฝนฟ้าก็ตกนะ ฝนฟ้าก็ตกนะครับแล้วก็ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ แต่ว่า FC ทุกคนก็ตั้งใจมา ไม่แผ่วนะครับไม่แผ่ว ใกล้จะเต็มพื้นที่แล้วนะฮะตอนนี้ ยาดีก็โอ้นะครับพลัง FC ช่วยกันสนับสนุนนะครับซื้อเสื้อ ซื้อหมวกนะครับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องนะครับ
เอ็ก แอล มี เอ็ก แอล มีแต่เป็นของผม สามร้อยห้าสิบจ้า ไซส์ เอ็ก แอล ครับ เอ็ก แอล อันนี้เบอร์ M ตัวเดียวคอปกคอปก
นี่ฮะ นะครับคุณย่าก็คุณยายนะครับ มี เอฟ ซี ถ่ายรูปด้วยนะ เอาบรรยากาศวันนี้ครับวัดไผ่เหลียงนนทบุรี คุณยายเขาสงสัยนะฮะคุณยายชอบมากเลยไหม โอ้บอกว่าสวยไหมร้านนะครับถาม พี่ฤทธิ์ของเรานะ โอ้ คุณลุงส่งกำลังใจให้มานานะคะครับผม
เอาไปใส่ป่ะ เที่ยวมันอยู่ที่ใจเรา เรารักลูกต้นข้าวเราก็เก็บไว้
อ่ะมีหมวกมีเสื้อโอ้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เสื้อก็ใกล้จะหมดแล้ว
เอาเอาที่ไหนครับ
คนละตัวสองตัว
อ๋อมันเล็กใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้น้องนะครับก็จะหมดแล้วนะฮะ
ลองดูลองดูลองใส่ดู สีขาว ได้ป่ะ หลัง กางเกงหลังกางเกงกางเกงแบบนี้
แสดงกี่ทุ่มอ่าสามทุ่มครึ่งเห็นว่าอย่างนั้น ชมอยู่จาก ชลบุรีผมสุทินติดตามมาตลอดครับคุณมานาคุณวิสวัสดีครับผม
ครับผม
น่าจะได้น่าจะใช้เสื้อสีขาวครับอ่ามีหลายสีครับสีขาวก็มี
ได้นะครับของน้องต้นข้าวครับ
สีขาวสีฟ้านะ ครับผม อ่าตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วครับโดม เริ่มคึกคักแล้วนะฮะเริ่มคึกคัก
มีเสื้อมีหมวกนะครับ
ครับก็ชมบรรยากาศกันเป็นอย่างไรบ้าง อ๋ออ๋อครับผม ดีครับ อ๋อขนมลาใช่ไหมอ๋อตรงนั้นใช่ไหม ขนมลานะฮะ อ้าวยานีกำลังขายเสื้อและของที่ระลึกแล้วก็ตอนนี้พื้นที่ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหถือว่า ฝนตกมาขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยมา เนี่ยคนก็ไหลมาเรื่อยๆครับตอนนี้ นะ ถือว่าการเดินทางอาจจะไม่สะดวกเนาะ รถลาติดนะครับรถลาติดก็อาจจะทำให้การเดินทางไม่สะดวกนะครับ แต่ว่าก็มานะครับคนไหลมาเรื่อยๆครับตอนนี้ ในพื้นที่ก็ ไหลมาเรื่อยๆครับตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ ก็ถือว่า นะฮะ FC นนทบุรี ก็ไม่แผ่วเหมือนกันครับวันนี้ แล้วก็ สอนสุพรรณโชว์ดนตรีสดวันนี้นะครับ รอติดตามกันครับ ทีมงานน้องมาแล้วครับผมไปถ่ายรูปกับพ่อน้องต้นข้าวด้วยนะครับพี่ณรงค์ FC น้องต้นข้าวรถติดจริงครับ อีกครึ่งชั่วโมง แตกครับอ่าทยอยมาแล้วครับตอนนี้ อ่ะบรรยากาศนะครับ วัดไผ่เลี้ยงวันนี้นะครับนนทบุรีใกล้จะแตกแล้ว <laughs> สังกะสีใกล้จะแตกแล้ว นี่ครับ คุณพงพลอยเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวและมานาสตอรี่นะครับ บัตรเท่าไหร่ไม่เสียค่าบัตรครับผมชมฟรีครับ ชมฟรีนะครับไม่เสียค่าบัตรนะครับ แต่ถ้าจะนั่งก็เสียโต๊ะ จ่ายเฉพาะค่าโต๊ะ หกสิบหกสิบบาทนะครับค่าโต๊ะ